ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่เป็นแฟนช่องลุงเบี้ยวคนชอบเล่านะครับ ลุงขอมาแจ้งข่าวนะครับว่าช่องของลุงโดนแฮ็กนะครับ <laughs> ทำให้ลุงไม่สามารถทำคลิปลงได้เลย และลุงก็ร้องเรียนไปแล้ว ก็ปรากฏว่า เขาได้ทำการร้องเรียนเข้าไปมันทำให้ช่องของลุงแบบโดนผิดกฎนะฮะ จนทุกวันนี้ผ่านมาเกือบเดือนแล้วลุงยังไม่สามารถเอาช่องลุงเบี้ยวคนชอบเล่าคืนได้เลย ลุงเลยตัดสินใจมาเปิดช่องนี้ขึ้นนะครับ คือช่องลุงเบี้ยวชอบเล่านะครับ รบกวนขอร้องแฟนๆที่ใครเคยติดตามช่องลุงเบี้ยวคนชอบเล่านะครับ ช่วยมากดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เท่ากับว่าลุงทำมาเกือบ10 ปี ลุงต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะครับ เป็นความเสียใจมากเลยนะครับ เพราะว่าลุงทุ่มเททำมาเกือบ10 ปีนะ โดนคนร้ายคนเดียวเข้ามาแฮกของลุง แล้วก็เอาอะไรจากลุงไปไม่ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าช่องลุงมีรายได้เยอะแยะก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเข้ามาแฮกช่องลุงทำไมนะครับ เสียใจมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ก็ขอให้แฟนๆลุงช่วยกลับมาเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ เข้ามากดติดตามลุงให้ด้วยนะครับ แล้วลุงจะเริ่มทำช่องลุงเบี้ยวคนชอบเล่า เล่าเรื่องสนุกสนุกเล่าเรื่องพลนิกรกิมหงวนใหม่นะช่องนี้นะครับ ชื่อช่องใหม่คือลุงเบี้ยวชอบเล่านะครับ ครับ แล้วติดตามแล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ